เมนูมันฝรั่งทอด ขั้นตอนแรก ล้างมันฝรั่งให้สะอาด เสร็จแล้วก็มาปอกเปลือกออกจ้า
ก็มีไฟเปลือกด้วย
หลังจากปอกเปลือกครบเสร็จแล้วก็นำมาสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆเลย ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะโดนมีดบาดได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาแป้งทอดกรอบนะคะ มาคลุกคลุกคลิกคลิกคลิกให้มันเข้ากันกับเนื้อของมันฝรั่งแผ่นบางๆค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน เสร็จแล้วก็นำมันฝรั่งมาทอดได้เลยค่ะ แนะนำสำหรับคนที่จะทำนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อน ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นสีดำๆเหมือนในคลิปได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็ให้ใช้กระชอนนะคะ หรือว่าตะหลิวก็ได้ค่ะ คนๆไม่ให้แผ่นมันฝรั่งมันติดกันนะคะ ไม่อย่างนั้นข้างในมันจะไม่สุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหาผงต่างๆ มาใส่เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับมันค่ะ เทไปเลยจ้า ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยแซ่บๆนัวๆ คลุกคลุกคลิกคลิกคลักคลักเขย่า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 เข้าไปนะคะ จนกว่าเนื้อจะเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ มันฝรั่งทอด